เอาช่องไอชิด
นั่งเล่นโทรศัพท์ครับ
ลูกตำรวจบอกว่าดูครับ
สิงครับโอ้โหลูกตัดสิงครับจังหวะนี้
ลูกตำรวจบอกว่าดูไว้ครับ
ตำรวจแพ้แล้ว
ไป
ตำรวจตรงเอครับ
ลงครับ
โอ้โหได้แล้วไปแล้วโอ้โหไปดิ
ครับอยู่กับ SOMCHAI ELE นะครับ วันนี้เรามาดูพิสิทธิ์เตะตะกร้อครับ
ตัดเลยละตัดตัวเดียวตื่น อะไรวะ
มาดูคุณเตะตะกร้อไงครับ
เอาผมก็เด็ดสมูหรอก
รับนะครับรับนะครับ
ไทยเราเลย
ถ่ายแล้ว
เอาก็ให้ ผมเตะกับหนุ่มเกาหลีครับ
อย่าเวียนหัวนะครับ
เนี่ย
แล้วก็ครับระวังโดนหัวนะครับเสียกิริ
เดิมพันพันล้านครับเดิมพันพันล้านครับ10 ล้าน10 ล้าน10
เย็ด
ล้านเลยนี่ ฟังกัน10 ล้านครับ
นายแชมป์นะครับนายแชมป์เสือมาแล้ว
เอาละลูกตำรวจเสือมาครับโอ้โหตำรวจเสือโหดเกินโอ้โหหนุ่มเกาหลีผมมงไม่ถูกครับ
สี่
ไปละ มาครับผมเอาแทนละผมจะทำให้ดูมา
ครับเอาแท้แล้วครับ
เอาให้มันขอแปลงที่ตัว
โอเค
อุ้ยเจ๋ง
นายสิทธิ์ทำไมคุณเอาแท้เป็นแบบนี้ครับ
เจ็บปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อาการเริ่มจะบรรเทาแล้ว อย่าลืมกด ฝากกดติดตามช่องมือกล้องผมด้วยครับโตอีครับโตอี
เย็ด
TOELE ครับ
โตอิลีนะครับโตอิลี
ไป
เย็ด
เดี๋ยวเจอคืนครับเดี๋ยวเจอคืน
คุณสิทธิ์ก้นโหดเลยครับ
โอ้ เจ็บขามือเอา
เสกสิคุณมาทำอะไรครับ
แล้วนั่งดู
ไปครับ
ขาห่างงี้
ไม่ข้ามครับเมื่อกี้
ฮะ
6 1
อยู่กับแชมป์ลูกตำรวจครับแชมป์ลูกตำรวจ
เมื่อกี้มันมา หมอแท้แล้วครับ
แชมป์ลูกตำรวจเสือมาครับ
เอากลับไปดีไปดี
โอ้โห ออกครับพี่น้อง
8 1เอ้ย6 7 1
โอ้ 7-1ครับโอ้โหเนี่ย ผมอ่านให้เฉยเออ
<laughs>
ยังวันคุณตำรวจในหัวไหลดีว่ะ
แชมป์ลูกตำรวจครับ
ชาวช้ำลูกตำรวจเนาะมา อ๋อ โอ้ปากกันนี่ไหม โอ้ยยังเหรอ
8 1
เดี๋ยวมัน10 ล้านเอง โอ้โหตอนนี้7-1 8-1แล้ว
หนึ่งนะครับ
เสือพักอย่างเดียวเลย
ดูครับเขาจะรับได้หรือไม่
เอาครับ
เอาครับโอ้โห
อ๋อ
9 1
แชมป์ลูกตำรวจครับทำไมคุณโหดจังครับ เมื่อวานคุณก็กินเงินผมนะครับ
ไม่9-1เลย
ดูนะครับว่าทีมนี้เขาจะรับได้ไหมเอาละครับนายสิทธิ์
แพ้ลูกเดียวนี่ไหมวะ
คุณสิทธิ์อิริครับโอ้โห
อ่าเงี้ยเจ็บตีนมึงก็ตายเหี้ย
0 1
ยึดกับว่าชิติแพ้ตลอดไอ้สัตว์เอ้ย
พูดดีๆครับ
อะไรวะ ใช่หรอ
พูดดีๆครับพูดดีๆ
9-1 10-1เหรอ แม่งคนเร็วเลย
ฝากติดตามช่องโตอิลิด้วยนะครับโตอิลิ
โอ้ย11-1แล้ว โอ้
ทีมนี้เสียใจนะครับ
เอ้ย ยังแผ่นนิ่มเลยเหรอ 11-1 ผมไล่ด้วยเขาแชมป์มา มาแล้วครับมาแล้ว
ออกครับ
เอาละครับโอ้โห
2-1
ผมบอกแล้วอะไรให้เจือครับ
นี่ครับ นี่ครับ
ผมก็ตามไปนะ
เออคุณตามมาดิ
เย่ลูกตำรวจก็เอาคืนครับ
เฮ้ยเรื่องว่ะเรื่องว่ะ
2-1
เอาละครับหนุ่มเกาหลี
เซกรีเราเป็นคนนำนะครับ
หนุ่มเกาหลีบ้านนาแล้วครับเอาละครับ โอ้โหไปแล้วหนุ่มเกาหลีบ้านนาโอ้โหชอแชมป์มาครับ
เสิร์ฟมา
โอ้โหลุงตำรวจโหดร้ายเกิน
มุงมาครับ
เอาครับ
ออกครับเมื่อกี้ออกครับ
ลุงตำรวจโหดร้ายเกินอ่ะ
ไล่กันครับ
แบบที่ยังถูก
ยัง
3-1
นะครับไปเรื่อยไปเรื่อย
ไม่ชอบสินะครับ
ลงไป ผมแม่งเลยตีวะ ผมมาบอกแล้วผมตามมาเรื่อยผมตามมาเรื่อยเออไม่อยากกินโม่หรอ
4-1
มึงเกาหลีเสือไปดีเลย เสือมาขามตายในห้อง
นี่ครับหนุ่มเกาหลีครับยืนอยู่ข้างหลัง
มึงเกาหลีบ้านนาเนาะ
ตีไก่ก็ได้เงินนะครับตีไก่
เดี๋ยวตีกันได้ไง ยาวที่ไก่ทองได้ไอ้เหี้ยอะไร
พูดดีๆครับพูดดีๆ
เอาเลย ไป แก้ไปก่อน โอ้ มึงเต็มเลยเหี้ย บอยแก้สถานการณ์ไปก่อนเหี้ย
เป็นไรครับตอนนี้ เจ็บตาตุ่มแล้วครับจังหวะนี้
2-4
เป็นไรก็ไม่รู้ครับ SOMCHAI ELE เขา
อะไร
แชมป์ลูกตำรวจครับว่ายังไงครับจังหวะนี้
เอาไปแล้วครับ
เสิร์ฟมา
เดี๋ยวครับ มา ไปได้ ลงไปได้
ไปได้ครับ
ครับ
มาแล้ว
ออก
ตีแม่งเหี้ย กูเตะควายหนึ่งกว้างกินซื้อกูไปเลย2
3-4
4
3
3
เดียวเองเนาะรอดเดียวเท่านั้น
คิดว่าสู้อย่างสมศักดิ์ศรี
โอเค ว่าหนังใจเงี้ยผ่าน
ทำอะไรครับ เอาช่องไอชิด
นั่งเล่นโทรศัพท์ครับ
เอ้ยครับดูด้วยครับ
ว่าไงน้อง
โอ้โห
ไปแล้วได้ที่แล้ว
4 นาทีครับ
ฮะ
4 นาที
สาดวะ ผมนันบังเอิญเลย
โหโคตรโหดเลยครับ SOMCHAI ELE เรา
ไม่อยากจะโม้อะครับ
6-3
ผมว่าจะแค่พลาดครับแต่ผมแบบกลัวแขนหักครับโอ้โหดูนี่อัดไข่ตัวเองครับ
7-3
ก็
โอ้จริงครับผมให้คุณแล้ว
ไอ้ยา หัวไหลเลียนลูกตำรวจเลย มาแล้วครับถามมันอ่ะโอ้โห
ลงครับเมื่อกี้บ่าวเกาหลีเสือบลง
เสียงดีเราต่อครับ
เสกลิลงกับผมครับเสกลิ
7-3
โอ้มือกล้องผมนิ่งเกินอ่ะ นอนนิ่งนอนนิ่งถามว่าปะขาโอ้
ไม่ข้ามครับพี่น้อง
บ้าเกาหลีมึงเลย
ต่อไปทีมนี้เสิร์ฟนะครับ
ลูกสุดท้ายครับดูครับ
ดูครับลูกตำรวจบอกว่าดูครับ
สิงครับโอ้โหลูกตัดสิงครับจังหวะนี้
ลูกตำรวจบอกว่าดูไว้ครับ
ยอมแพ้แล้ว
ไป
ตำรวจตรงเอครับ
ลงครับ
ได้เราไปแล้วโอ้โหไปดิเข้าไป
โอ้โหไม่ข้ามครับ
แพ้ครับแพ้มันครับ
แดกครับ
แพ้ครับแพ้ครับแพ้ครับ
แดกครับ
แพ้ครับ
แดกเงินครับแดกเงิน100 ล้านครับ แดกครับ
แดกครับ
คุณโอนเลยนะ
อะไรผมแพ้
เอาคุณมาถ่ายให้ผมบ้างครับเพิ่ง6 นาที
ไหน
ผมใส่รองเท้าก่อนนะครับ
โอ้โหโตโต้เราโอ้โหนี่ครับช่อง หนุ่มช่องโตโต้อิหลีครับโตโต้อิหลี
มาครับระวัง
เอาละครับ
อะไรครับ
แต่วันนี้ก็จะมาดูครับ
ทีมขายาวครับทีม
เอาละครับสอสีกดาวคะนองครับไปแล้วครับ
คนละหา
ครับเดิมพันกันแล้วเอา
คนละ5 บาทครับ
โอ้คนละ5 บาทโอ้โหการพนันโอ้โห
5 บาท
เฮ้ยพ่อเองจะไม่จับเองบ่ ไม่นับหรอกเอาดิ
5 บาท
โอ้โหครับโอ้ครับดูครับหาว่าลูกตำรวจยังพนันเงินครับ
จังหวะคนละ10ก็ได้มั้ย
เอาคนละ10เลยคนละ ซีแล้วซีแล้วเอาสั่งน้ำใจซีโอเคโอเค
บากับโต5 บาท
เอาเคลียร์ไหมเฮ้ยจะยังไงเอาละครับโอ้โห อะไรขึ้นโอ้ไปแล้วครับมาแล้วโอ้โหลูกนี้ออกครับพี่น้องเอาตีไม่ถูก
ผมไม่เจ็บ
โอ้โหครับจังหวะนี้ไปนำไปแล้วครับ ทีม ชอเสกดาวคะนองไป 1-0 แล้วครับ อันนี้ก็ชอแชมป์ลูกตำรวจครับผม
ใครหากูคือเหรอ
เอาครับ โอ้โหชอเสกดาวคะนองเสิร์ฟมาแล้วชอแชมป์ตั้งครับจังหวะนี้โอ้โหชอแชมป์โอ้โหเกือบเกี่ยวครับวันนี้ครับโอ้โหลงครับโอ้โหลงช่องนี้ช่องนี้นี่ Oh no เอาละครับต่อไปครับ สอเสกดาวคะนองเสิร์ฟไปครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้ยชอแชมป์ลูกแชมป์ลูกตำรวจลูกตำรวจลูกตำรวจโอ้โหไม่ได้ครับลูกตำรวจเราโอ้โหโหดร้ายเกินโหดร้ายเกิน
ไอ้กบหาย
ดอด้าเรา
ลิงลิงลิง
อันนี้ฉายาดอด้าหัวแหลมมันนี่ โอเคครับผม ดอด้าหัวแหลมครับอันนี้ก็ตอโต้ ตอโต้ห้ามเสียครับห้ามเสียครับ ผิดผิดผิดตอโต้ตอโต้อะไรอยู่ตอโต้ เท่าไหร่แล้ววะ 3-0 ฮะ ต้นไม้อะไร เฮ้ย ใครปีนต้นไม้นั่นน่ะ ผีหลอกก็ผีหลอกโอ้โห บ่าวเกาหลีเราปีนต้นไม้อะไรนั่นโอ้โห เอาไอ้นี่ก็พูดไม่พออยู่ได้ ใช่ละ
4ครับคนนั้นด้วย
4-1
1-4
นั่นแหละ 4-1 เอา ครับบุกหมดเสิร์ฟมาแล้วจังหวะนี้มงครับทอสิกเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหข้ามไหมข้ามครับโอ้โหจังหวะนี้ก็ เป็น2ซอสีกดาวคะนองเป็นผู้นำเกินไป4 ลูกครับเอาครับซอสีกนั้นไม่เสิร์ฟค่ายข้ามครับ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับวันนี้ก็มาตีตะกร้อกับเด็กๆเด็กกระโปงครับก็ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ก็พูดแล้วนี่ว่า
ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ โตโต้บอก โตอิลิด้วยนะครับ โอ้โหเตะผิดครับสวัสดีครับ